เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ ให้ทายนะครับให้ทายนะครับเพื่อนๆแต่เราก็นะครับเพื่อนๆให้ทายนะครับว่านะครับ1บาทนะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับ1บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะครับเพื่อน1บาทนะครับตาแผ่นดินซึ่งไม่ตรงยอยักษ์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะพันเหรียญครับเพื่อนๆพันเหรียญนะพันเหรียญนะหนักๆเงี้ยพันเหรียญอย่างนี้เลยนะครับพันเหรียญแบบนี้เลยนะครับ เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับอยากรู้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า1บาทตาแผ่นดินนะครับเพื่อนๆกดติดตามแล้วไปดูคลิปที่1นะครับตีทำคลิปที่1เฉลยพาราเอาไว้แล้วนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็เข้าไปดูเลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับกดติดตามแล้วไปดูคลิปที่1นะครับอยากรู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ1บาทไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1บาทนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับนี่ครับมีกิ๊งกันมาแล้วนะครับ สวัสดีครับตีครับ
ครับเฮียขอสอบถามหน่อยครับผม
ครับ สอบถามได้เลยครับตอนนี้ได้ยินเสียงตีชัดเจนไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับเนี่ย
ได้ยินครับตีได้ยินชัดเจนครับ1บาทไม่ตรงยอ
ผมขอสอบถามเหรียญ10 บาทตาคุดพ.ศ.
อ๋อ
2550
10 บาทนะครับ10 10คุดนะครับ10คุดพร้อมกรอบนะครับอยู่ในตะกร้าที่2แล้วนะครับ10นะครับตาคุดนะครับไม่ผ่านใช้ครับอยู่ในกรอบอัดกรอบให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแหนบเลยครับอยู่ในตะกร้าที่2นะครับ อยู่ในคลิปที่5ครับพี่เข้าไปดูนะครับกดติดตามตีแล้วเข้าไปดูในคลิปที่5ครับตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ในช่อง TikTok นะครับเราไลฟ์สดกันอยู่
โอ้กด
ใน
แล้วก็เปิดครับเฮียว่าเขาเล่นกันไหมเหรียญ10เนี่ย
เหรียญ10ต้องแวววาวแบบนี้เลยนะครับต้องแววต้องไม่ผ่านใช้นะเหรียญ10คุดต้องแววนะครับต้องไม่ผ่านใช้นะครับแบบนี้เลยครับต้องแววแล้วก็ต้องไม่ผ่านใช้นะครับ พี่กดติดตามใน TikTok พี่กดติดตามใน TikTok พอกดติดตามใน TikTok แล้วจะอยู่ประมาณคลิปที่7นะครับถ้าติจำไม่ผิด จะอยู่ในคลิปที่7นะครับพี่เข้าไปดูพาราได้เลย ว่าเท่าไหร่อะครับ
แต่พระเจ้าอยู่หัวสองหน้านะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือมีเสด็จพ่อรัชกาลที่9กับเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับทรงคู่กันแบบนี้เลยครับทรงคู่กันแบบนี้เลยครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพญาครุฑที่สำคัญก็คือแบบแวววาวเลยครับแวววาวแบบไม่ผ่านใช้เลยครับ
ครับผม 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 โอ้อันนี้ผ่านใช้เหรียญหนึ่งแต่เหรียญหนึ่งไม่ค่อยผ่านใช้เท่าไหร่
แวว อ๋อครับครับมันต้องแวววาวครับนักสะสมเขาจะชอบแบบแวววาวแบบนี้ครับ ชัดเลยครับแวววาวแบบนี้เลยนะครับอยู่ในตะกร้าที่ 2นะครับเพื่อนอยู่ในตะกร้าที่2นะครับพาราเท่าไหร่กดติดตามแล้วไปดูที่กดติดตามแล้วไปดูคลิปที่7ครับกดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปที่7ได้เลยครับ
อ๋อ ครับผม
ในพี่เห็นตีจาก
ครับผม
TikTok ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
เยี่ยมเลยพี่ก็คือพี่กดติดตามแล้วเข้าไปดูพาราในอะไรนะในคลิปที่7ตีทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะ
อืม
ของดีจะให้เป็นกรอบนะครับอัดกรอบให้เรียบร้อยนะครับให้แหนบสีทองไปเรียบร้อยนะครับกรอบก็ขอบทองนะครับ
อืม
ครับผม
ผมมีสองเหรียญเนี่ยเฮียผมว่าจะซื้อจริงไหมอันนี้จริงไหมแค่นั้นแหละผมอยากรู้กับเหรียญ
อ๋อพี่ไป ดูราคาขายในคลิปที่7ก่อน พี่ไปดูในราคาขายในคลิปที่7ก่อนนะครับ พี่กดติดตามแล้วเข้าไปดูในคลิปที่7นะครับกดติดตามนะครับ
ครับผมได้ได้ครับเนี่ย ครับผม
กดติดตามแล้วไปดูคลิปที่7ได้เลยครับ
ครับผม ครับเนี่ย
ได้ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผม ครับครับครับ
ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ก็กิ้งก้างกันมาได้ทั้งวันนะครับเพื่อนกิ้งก้างกันมาได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็นะครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับตอนนี้นะครับให้ทายนะครับให้ทายว่า1บาทไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1บาทไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1บาทไม่ตรงยอยักษ์นะครับทายกันมาได้เลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ1บาทแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับที่สำคัญคือไม่ตรงยอยักษ์นะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะยกถุงอย่างเงี้ยยกถุงแบบเนี้ยยกถุงแบบนี้เลยนะครับ1บาทตราแผ่นดิน2505ไม่ตรงยอยักษ์ยกถุงพันเหรียญเนี้ยเท่าไหร่นะครับให้ทายเลยนะครับให้ทายเลยนะครับพันเหรียญหนักมากเลยนะครับประมาณ7กิโลนะครับเพื่อนประมาณ7กิโลนะครับหนักมากๆเลยนะครับ พันเหรียญเลยนะครับ1บาทแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1บาทนะครับแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์ 1,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆว่าเท่าไหร่นะครับตีทำคลิปเฉลยเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆอยากรู้ก็คือกดติดตามนะกดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปที่เท่าไหร่ กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่1ใช่ครับกดติดตามเข้าไปดูคลิปที่1นะครับแล้วก็เพื่อนๆถามว่า10บาทอักษรแดงเท่าไหร่ใช่ไหมครับตีก็ทำคลิปเอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับอยู่ในประมาณคลิปที่10ได้นะครับกดติดตามแล้วเข้าไปดูในคลิปที่10ได้เลยนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ไปดูคลิปที่10ได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับเราจะมาแกะของนะครับที่เพื่อนๆนะครับส่งมาขายกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับจากนะครับคุณชวีวันเนาะจากบางกอกน้อยคุณชวีวันจากบางกอกน้อยส่งอะไรมาขายกันนะครับเพื่อนๆอยากรู้อยากเห็นของข้างในนะครับพิมพ์1กันมาเลยนะครับ พิมพ์1กันมาเลยนะครับเพื่อนอยากเห็นนะครับว่าคุณชวีวันนะครับส่งอะไรมาขายกันในนี้นะครับเป็นกล่องหนักประมาณครึ่งกิโลนะครับหนักประมาณครึ่งกิโลนะครับอยากรู้พิมพ์1มาเลยนะครับเดี๋ยวตีจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆส่งอะไรมาขายกันนะครับอันนี้นะครับรอเพื่อนๆกด1พิมพ์1กันมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้รีบแกะให้ดูนะครับคุณชวีวันนะครับจากบางกอกน้อยนะครับส่งอะไรมาขายกันครึ่งกิโลนะครับอยากเห็นพิมพ์1นะครับอยากเห็นพิมพ์1มาเลยนะครับเพื่อนๆหายากมากๆเลยนะครับของโบราณแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเจ้าของได้นะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับจะเป็นเจ้าของได้นะครับสิ่งนี้นะครับหายากเอาการอยู่เลยนะครับหายากนะครับเอาการอยู่เลยนะครับแล้วก็เอาเป็นปันนี้นะครับแบบว่าเพื่อนๆอยากเห็นพิมพ์1นะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับในกล่องนี้มีอะไรนะครับรับรองว่าหายากมากนะครับรับรองนะครับหายากมากนะครับเพื่อนๆสามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับว่าในกล่องนี้นะครับมีอะไรนะครับกำลังจะรอให้เพื่อนๆพิมพ์1มีเหรียญเพื่อนๆคุณใหม่นะ ตีสายตายาวคุณ ตุ๊กกี้คนสวยนะครับคุณสาครนะครับคุณลาครนะครับอ๋อมีเหรียญ20 บาทรับซื้อไหมคะต้องอะไรนะกดติดตามมาเลยครับกดติดตามนะครับแล้วก็ กดติดตามแล้วก็เข้าไปหาช่องทางนะครับเข้าไปหาช่องทางกันนิดนึงนะครับในไลฟ์สดเราจะอะไรมากไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะครับมาเลยนะครับมาเลยนะครับ เราจะคือเป็นข้างหน้าเราจะไม่เห็นของดีนะครับนี่คือของดีมากนะครับของดีจะอยู่ในคลิปที่7นะครับเพื่อนๆก็ลองกดติดตามแล้วเข้าไปดูคลิปที่7นะว่ามีอะไรดีนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆกดติดตามแล้วเข้าไปดูที่คลิปที่7ได้เลยนะครับเอาเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เราจะมาแกะของหายากกันนะครับให้แกะกด1นะครับไม่ให้แกะกด2นะครับเพื่อนให้แกะกด1นะครับไม่ให้แกะนะครับกด2นะครับของข้างในนี้ครึ่งกิโลนะครับจากบางกอกน้อยส่งอะไรมาขายกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับเพื่อนๆกด1กันมาเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับผมกด1นะครับจะได้แกะให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับตอนนี้รอเพื่อนๆพิมพ์1มาเท่านั้นนะครับก็จะเริ่มแกะกันแล้วนะครับคุณปัญญาเข้ามาแล้วนะครับคุณแม็กเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอยเข้ามาแล้วนะครับ คุณจอยเข้ามาแล้วนะครับเอาละครับจะกำลังจะแกะแล้วนะครับตอนนี้รอเพื่อนๆพิมพ์1มานะครับรอเพื่อนๆพิมพ์เลข1เข้ามานะครับจะได้แกะให้เพื่อนๆดูนะครับต่อกันไปเลยนะครับเพื่อนๆของหายากที่สุดนะครับในประเทศไทยและตามหากันที่แผ่นดินก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน2505นะครับเดี๋ยวทำคลิปเฉลยเอาไว้แล้วนะครับว่าพาราที่เท่าไหร่นะครับทำคลิปเฉลยไว้แล้วนะครับว่าพาราที่เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะกดติดตามแล้วเข้าไปดูเฉลยในคลิปที่1นะครับที่ตีปักหมุดเอาไว้นะครับคลิปที่1นะครับเฉลยราคากันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็กดติดตามแล้วเข้าไปดูคลิปที่1กันได้เลยนะครับกดติดตามแล้วเข้าไปดูในคลิปที่1กันได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆว่านะครับถ้าพันเหรียญนะครับพันเหรียญนะพันเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน2505นะถุงนี้นะครับเหรียญในนี้นะครับอายุ61ปีนะครับเหรียญในนี้นะครับเหรียญในนี้นะครับอายุนะครับ61ปีแล้วนะครับเพื่อนๆว่าจำนวน 1,000 เหรียญเนี่ย 1,000 เหรียญแบบนี้นะครับ 1,000 เหรียญแบบนี้นะครับจะเป็นราคาที่เท่าไหร่นะครับเป็นพาราที่เท่าไหร่เพื่อนๆลองทายดูสิครับ2505จำนวน 1,000 เหรียญนะครับ2505นะครับมีเพียงท่านเดียวนะครับที่จะเป็นเจ้าของได้นะครับที่มีถุงแบบนี้นะครับที่มีถุงแบบนี้นะครับมีเพียงเพื่อนๆท่านเดียวนะครับที่จะเป็นเจ้าของเหรียญนะครับ1บาทตาแผ่นดิน2505ได้นะครับเพื่อนๆเห็นกันช้าๆชัดๆนะครับชัดๆช้าๆนะครับหายากครับโบราณ61ปีแล้วนะครับเพื่อน61ปีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ คุณธันวาเข้ามาแล้วนะครับ คุณยูเซอร์เข้ามาแล้วนะครับคุณมอสเข้ามาแล้วนะครับแบบนี้เลยครับเพื่อนๆคิดว่านะครับเท่าไหร่นะครับ1บาทแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะครับกิ้งก้างนะครับกิ้งก้างกันเข้ามานะครับได้เลยนะครับเอ๊ะไปไหนแล้วนะโอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียวนะครับ ให้ทายครับให้ทายใครมีพิมพ์หนึ่งนะครับ1 บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะครับใครมีนะครับพิมพ์เลขหนึ่งกันเข้ามาได้เลยนะครับใครมีนะครับพิมพ์เลขหนึ่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ1 บาทตาแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับขอย้ำเลยนะครับหายากมากๆนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนะครับ แบบนี้เลย1 บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1 บาทตาแผ่นดินนะครับ รับเท่าไหร่ใช่ไหมครับตีเฉลยราคาไว้แล้วนะครับตีเฉลยราคาไว้แล้วเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่1นะครับตีมีเฉลยพาราเอาไว้แล้วนะครับ มีเพื่อนๆพิมพ์1กันเข้ามาแล้วนะครับมีเพื่อนๆกิ้งๆกันเข้ามาแล้วนะครับมีเพียงท่านเดียวนะครับที่สามารถซื้อได้นะครับมีเพียงท่านเดียวนะครับที่สามารถซื้อได้นะครับ1,000 เหรียญนะครับตอนนี้นะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับมีเพื่อนๆสนใจกันแล้วนะครับ1 บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์นะครับเพื่อนๆเห็นกันแล้วก็กิ้งก้างกันเข้ามานะครับเห็นกันแล้วก็กิ้งก้างกันเข้ามานะครับ เพื่อนๆอยากรู้นะครับกดติดตามแล้วไปดูคลิปที่1ได้เลยครับกดติดตามนะครับแล้วไปดูคลิปที่1กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับตีครับ
สวัสดีค่ะ
1 บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์ครับ1 บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะครับอยู่ในคลิปที่1นะครับ กดติดตามแล้วไปดูเฉลย
ค่ะมี อยู่หนึ่งเหรียญ
ครับมีอยู่1
ซื้อเท่าไหร่คะ
เหรียญนะครับพี่กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วไปดูเฉลยราคาในคลิปที่1ครับเฉลยไว้แล้วนะครับคลิปที่1นะพี่นะกดเข้าไปดูเลยก็คือกดติดตามก่อนแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่1ที่ตีปักหมุดเอาไว้ครับเข้าไปดูคลิปที่ 1ที่ตีปักหมุดเอาไว้นะครับพี่เห็นตีทาง
ค่ะ ค่ะ
TikTok ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับพี่กดติดตามได้เลยครับแล้วก็ไปดูคลิปที่1ได้เลยครับตีทำราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ
ค่ะ
1,000 เหรียญนะครับ1 บาทไม่ตรงยอยักษ์ 1,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆอยากได้ก็ไปดูคลิปที่1ก่อนนะว่าเหรียญละเท่าไหร่นะครับเหรียญละเท่าไหร่นะครับจะได้ไปพร้อมกระสอบนะครับ 1,000 เหรียญแบบนี้เลยนะครับ 1,000 เหรียญแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
1,000 เหรียญนะครับหายากมากๆนะครับทำไมพารามันถูกจังครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับเป็นของแท้ครับเพื่อนๆของแท้ confirm
เหรียญพุทธเหรียญพุทธก็มี
เยี่ยมเลยครับตอนนี้นะครับถ้าเหรียญคุดน่าจะอยู่ประมาณคลิปที่10นะครับ
พุทธใหญ่เหรียญใหญ่ก็มีค่ะ
ได้ยินดีครับยินดีก็คือเข้าไปกดติดตามแล้วเข้าไปดูราคาก่อนเลยนะครับดูพารากันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
พันเหรียญพันเหรียญเท่าไหร่ครับเพื่อนๆพันเหรียญเท่าไหร่ครับพันเหรียญนะครับอยู่ในกระสอบแบบนี้เท่าไหร่นะครับ
ขอบคุณ อ๋อ
มีคนรู้แล้วนะครับตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆรู้แล้วนะครับตอนนี้เวลาเพื่อนๆจะสั่งนะครับเขาก็จะสั่งที่ประมาณ100เหรียญนะครับหรือว่า 1,000 เหรียญนะครับแต่ใจจริงนะครับอยากจะแบ่งให้แค่40เหรียญต่อท่านเท่านั้นนะครับจะไม่ได้แบ่งให้มากนะครับจะไม่ได้แบ่งให้มากนะครับเพราะเป็นของหายากและมีจำนวนจำกัดนะครับในร้านก็ไม่ได้มีมากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับในร้านนะครับไม่ได้มีมากนะครับนี่ก็คือ
อ๋อ
1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือ 1,000 เหรียญก็คือ1 บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์เดี๋ยวหยิบให้เพื่อนๆดูแบบช้าๆนะครับชัดๆนะครับนี่ครับ1
อืมเดี๋ยวนะ
บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์
รับซื้ อเท่าไหร่
และพาราเนี่ยครับพาราตีทำให้นะครับตีทำให้ 1,000ใช่ไหมครับคือเมื่อ61ปีที่แล้วอ่ะมันพันเดียวครับถูกต้องครับเมื่อ61ปีที่แล้วมันพันเดียวนะครับแต่วันนี้นะครับราคาพารามันก็ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆลองทายดูสิครับ ลองทายดูสิครับว่านะครับเมื่อ61ปีที่แล้วอ่ะพันเดียวนะครับ61ปีที่แล้วพันเดียววันนี้จะเท่าไหร่นะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับกิ้งกิ้งกันมาแล้วนะครับกิ้งกิ้ง มีเพื่อนๆทายถูกแล้วนะครับถูกต้องครับละพาราเท่านั้นเลยนะครับทั้งถุงนะพาราเท่านี้เลยนะครับถูกต้องครับมีเพื่อนๆทายถูกแล้วนะครับทั้งถุงเลยนะครับทั้งถุงพันเหรียญนะครับทั้งถุงพันเหรียญนะครับเพื่อนๆแบบนี้กันเลยนะครับแบบนี้กันเลยนะครับตอนนี้ก็กิ้งก้างกันเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากรู้นะครับเพื่อนๆอยากรู้ก็พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ ใครมีพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามานะครับใครมีพิมพ์เลขหนึ่งกันเข้ามาเลยนะครับตอบกันไปเลยนะครับเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับตีครับ ครับคุยได้เลยครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล ครับไม่ได้ยินเสียงขออนุญาตวางสายผ่านก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆเริ่มรู้ราคากันแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มเห็นพารากันแล้วนะครับเพื่อนๆอยากรู้นะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับอยากรู้นะครับ1นะครับกดติดตามนะครับ2เข้าไปดูคลิปที่1นะครับคลิปที่1ที่ติปักหมุดเอาไว้นะครับ โอเคเพื่อนๆมี1มีพิมพ์ว่ามีนะครับพิมพ์1นะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับที่พิมพ์มา1นะครับว่ามีนะครับมีกี่เหรียญครับ มีกี่เหรียญครับพี่ ครับมีกี่เหรียญครับพิมพ์ได้เลยนะครับว่ามีกี่เหรียญนะครับมีกี่เหรียญนะครับ มีกี่เหรียญนะครับเพื่อนๆมีกี่เหรียญนะครับดูกันได้เลยนะครับแล้วก็มาถึงสินค้าชิ้นนี้นะครับอยู่ในตะกร้าที่2นะครับไม่มีฐานะเนี่ยครอบครองไม่ได้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับไม่มีฐานะครอบครองไม่ได้นะครับอยู่ในตะกร้าที่2นะครับเพื่อนอยู่ในตะกร้าที่2นะครับเฉพาะคนมีฐานะเท่านั้นนะครับที่จะครอบครองได้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับคนไทยทุกคนไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของนะครับขอย้ำเลยนะครับคนไทยทุกคนนะครับไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของนะครับสินค้าชิ้นที่2นี้นะครับเพราะทำไมใช่ไหมครับเพราะ1นะครับผู้ที่จะครอบครองนะครับต้องมีฐานะพอประมาณเลยนะครับต้องมีฐานะพอประมาณนะครับสินค้าอยู่ในตะกร้าที่2นะครับเพื่อนๆขอย้ำเลยนะครับเฉพาะผู้ที่มีฐานะเท่านั้นนะครับที่จะครอบครองสิ่งนี้ได้นะครับผู้ที่มีฐานะเท่านั้นนะครับที่จะครอบครองสิ่งนี้ได้นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ เฉพาะผู้ที่มีฐานะเท่านั้นนะครับที่จะครอบครองสิ่งนี้ได้นะครับหายากมากๆนะครับหายากมากๆนะครับเฉพาะผู้ที่มีฐานะเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ไม่มี <laughs> เอาว่าคนที่มีฐานะแล้วกันนะครับคนที่มีฐานะเท่านั้นนะครับจะครอบครองสิ่งนี้ได้เพราะเป็นของหายากมากๆเลยนะครับสิ่งนี้นะครับ มี1เหรียญครับสุดยอดเลยครับคุณทรงศักดิ์มี1เหรียญแสดงว่าคุณทรงศักดิ์ครับมีฐานะแน่นอนนะครับไม่มีฐานะจะเก็บไว้ไม่อยู่เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับไม่มีฐานะก็คือแบบจะต้องปล่อยทันทีนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังมีฐานะอยู่นะครับก็จะเก็บไว้ได้นะครับก็ยังเก็บรักษาไว้ได้เลยนะครับไม่ง่ายนะครับขอย้ำนะครับคนที่มีฐานะเท่านั้นนะครับที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้ได้นะครับ จะรักษาสิ่งนี้ไว้ได้ครับต้องมีฐานะประมาณนึงเลยนะครับอยู่ในตะกร้าที่2นะครับเพื่อนๆ มีกี่ช่องครับมีกี่ช่องครับอ๋อ มีแค่3ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ด้วยกัน3ช่องนะครับเราอยู่ด้วยกัน3ช่องนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆที่ถามเลยนะครับของ TikTok ล้วนๆนะครับเราจะไม่มีช่องทางอื่นนะครับเราจะไม่มีช่องทางอื่นนะครับเราจะอยู่ใน TikTok เท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเราจะอยู่ใน TikTok เท่านั้นเลยนะครับ แบบนี้กันเลยนะครับเรากันมาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากให้ตีแกะของที่เพื่อนๆส่งมาขายจากบางกอกน้อยนะครับพิมพ์เลข5ครับเพื่อนๆนะครับที่อยากให้ตีนะครับแกะของนะครับที่เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับเพื่อนๆจากบางกอกน้อยนะครับส่งมาขายกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้แกะนะครับพิมพ์เลข5นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับถ้าพิมพ์5มาเดี๋ยวตีแกะให้ดูทันทีเลยนะครับว่าเพื่อนๆจากบางกอกน้อยนะครับถ้าไม่พิมพ์มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีก็แกะหลังไลฟ์ก็ได้นะครับแกะมีเพื่อนๆนะครับสวัสดีคุณชัยนะครับคุณชัยบอกว่าแกะนะครับพิมพ์เลข5มาแล้วนะครับมาเรามาแกะกันนะครับตามที่คุณชัยบอกเลยนะครับจากบางกอกน้อยนะเขาส่งอะไรมาขายกันน้ำหนักครึ่งกิโลนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลนะครับสภาพกล่องนะมาแบบสมบูรณ์นะเห็นไหม สภาพกล่องนะมาสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับมาสมบูรณ์นะพอตีแกะเสร็จตีก็ต้องรีบโอนเงินให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับตีก็จะนิยมนะครับแกะสดๆเพื่อให้มีพยานนะครับเพื่อให้มีพยานรู้เห็นว่าของมานะแล้วก็มีการแกะนะแล้วก็มีเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับแกะกันเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากรู้นะครับว่านะครับ1บาทนะครับตาแผ่นดินนะครับนี่1บาทอุ้ยอุ้ยอุ้ย1บาทแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์เท่าไหร่นะครับกดติดตามแล้วไปดูคลิปที่1ที่ตีปักหมุดเอาไว้นะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูเลยนะครับ1บาทตาแผ่นดินไม่ตรงยอยักษ์นะเพื่อนๆกดติดตามนะกดติดตามแล้วไปดูที่คลิปที่1นะครับกดติดตามนะครับแล้วไปดูคลิปที่1นะครับตีทำพาราไว้เสร็จแล้วนะครับทำพาราไว้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้รู้เลยว่าพาราเท่าไหร่พาราเท่าไหร่นะครับตอนนี้มาแกะของกันเลยนะครับ พี่ครับที่อยู่ในสายขอโทษด้วยครับพอดีไลฟ์สดอยู่ พี่มีอะไรถามตีมาได้เลยครับผม ถามมาได้เลยครับพี่ ได้ยินไหมครับพี่ ไม่ได้ยินดิขออนุญาตผ่านก่อนนะครับเดี๋ยวท่านอื่นโทรเข้ามาอีกนะครับโอเคนะครับมาเรามาแกะของกันเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆส่งอะไรมาขายนะครับแล้วก็ส่งมากี่ชิ้นนะครับตอนนี้เราจะได้เห็นกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับจากบางกอกน้อยนะครับส่งมาขายกันนะครับนี่ครับอัดมาอย่างดีนะครับมืออาชีพมากๆเลยนะครับอัดมาอย่างดีนะครับมืออาชีพมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นป๊อกแป๊กเนาะจะเป็นป๊อกแป๊กนะนี่ทิ้งได้เลยนะไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับนี่หมดแล้วนะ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 โอเคทิ้งกล่องไปก่อนนะครับอันที่1ก็ทิ้งกล่องไปก่อนนะครับอันที่2นะครับเราก็จะมาแกะดูว่าเพื่อนๆนะครับส่งอะไรมาขายกันนะครับครึ่งกิโลนะครับ นี่ก็คือเพื่อนๆจากบางกอกน้อยนะเพื่อนๆจากบางกอกน้อยก็คือ แต่ส่วน นี่ครับเพื่อนๆจากบางกอกน้อยส่งมา ชืบโอ้โอ้ เกรงว่ามากกว่าที่แจ้งไว้แล้วนะครับเนี่ย <laughs> แถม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  แถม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 นะครับ ส่งปกมานะครับส่งปกมานะครับนี่ครับ1นะครับส่งปกมาแล้ว1นะครับ ส่งปกมาแล้วนะครับเพื่อนๆว่าปกนี้เท่าไหร่นะครับปกนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะรีบทำคลิปเฉลยนะครับเพื่อนๆกดติดตามไว้ก่อนนะครับส่งปกมาแบบนี้นะครับส่งปกมาแบบนี้1นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ส่งนะครับ ปกมาแบบนี้2นะครับ2แล้วนะครับ2แล้วนะครับ แล้วก็ส่งปกมาแบบนี้นะครับ3นะครับ3นะครับส่งปกมา3เลยนะครับ ปกมีราคาไหมก็มีอยู่นะครับ3นะครับ3แล้วนะครับเพื่อนๆปกก็มีราคานะครับปกก็มีราคานะครับเพื่อน3แล้วนะครับ เอาละครับเอาละครับส่งอะไรมาดูนะครับมาดูกันเลยนะครับส่งปกมานะครับ ปกต้องสภาพสมบูรณ์นะครับ ส่งปกมาแล้วนะ ส่งปกมาเท่าไหร่อีก ส่งปกมานะครับ4นะครับส่งปกมา4นะครับ ส่งปกมา5นะครับ ส่งปกมาเท่าไหร่6นะครับส่งปกมา6นะครับ ส่งปกมา6นะ ส่งปกมา7แล้วก็ส่งปกมา8นะครับ8แล้วนะครับ แล้วก็ส่งปกมา9นะครับ9แล้วก็ส่งปกมานะครับ10นะครับ10นะครับส่งปกมาเท่าไหร่อีก ส่งปกมานะครับ11นะครับทั้งหมดนะครับส่งมา11ปกนะครับ11ปกแล้วมาดูของดีกันต่อนะครับนี่ครับส่งแบงค์ตามมาด้วยนะครับ มานับกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ9 10 11นะครับครบนะครับทั้งหมด11ชุดนะครับแบงค์ร้อยสีอมทอง แบงค์ร้อยสีอมทองนะครับเพื่อนๆว่านะครับ ของหายากแบบนี้นะครับพาราที่เท่าไหร่นะครับอยากรู้นะครับก็กดติดตามนะครับอยากรู้ก็กดติดตามเดี๋ยวตีจะรีบทำคลิปเฉลยไว้นะครับเดี๋ยวพอจบไลฟ์เดี๋ยวตีจะรีบทำคลิปเฉลยนะครับเพื่อนๆก็กดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ทำกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวตีจะรีบทำคลิปเฉลยราคานะครับเพื่อนๆเฉลยพารานะครับเพื่อนๆต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับตีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรับซื้อเหรียญอะไรคะ
อ๋อขายครับขายเหรียญครับแล้วก็จะมีการรับซื้อด้วยขายด้วยแล้วก็มีการรับซื้อด้วยไม่ได้รับซื้ออย่างเดียวนะครับเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับเนี่ยครับเป็นคนธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ
ขายเหรอ เหรอ
เหรียญ1 บาทตาแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับตีทำคลิปเฉลยไว้เป็นคลิปที่1นะครับพี่กดติดตามตีแล้วก็เข้าไปดูในคลิปที่1ได้เลยครับตีเฉลยพาราเอาไว้แล้วครับ
ค่ะ
ครับกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปที่1นะครับ
ค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจไป step ที่1นะครับเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับอันดับที่1นะครับก็คือแบงค์หายากนะครับตอนนี้แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปชำระเงินให้กับเพื่อนๆกันนะครับรีบไปชำระเงินค่าสินค้าให้เพื่อนๆนะครับพอชำระเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มขายได้นะครับตราบใดนะครับถ้าชิ้นนี้นะครับตียังไม่ได้จ่ายเงินให้กับลูกค้านะครับของก็ยังเป็นลูกค้าอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ตีจ่ายเสร็จแล้วนะครับของนี้ก็จะเป็นของตีทันทีนะครับแล้วก็สามารถพร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะครับส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดอยากรู้ว่านี่10 บาทเนี้ยเท่าไหร่นะครับ ซื้อจริงเหรอคะซื้อจริงเหรอคะเพื่อนๆถามว่าซื้อจริงเหรอคะก็คือมีนะครับแต่เพื่อนๆต้องติดต่อกันเข้ามาแล้วก็ให้รับความจริงกันให้ได้นะครับตัดเรื่องความโลภออกไปก่อนนะครับบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยตีเอาเหรียญนี้100,000นะครับไปดูก่อนนะครับว่าคลิปที่1ตีขายเท่าไหร่นะครับเอาความจริงกันมาก่อนนะครับอย่าใส่ความโลภเข้าไปนะครับเพื่อนๆอย่าใส่ความโลภกันเข้าไปนะครับก็คือบอกกันตรงๆว่าตีขายเท่าไหร่นะครับแล้วเพื่อนๆรับได้ก็มาขายกันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายท่านนะครับตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่าตีขายเท่าไหร่ก็โทรมาขอขายเพราะว่าเข้าใจแล้วว่าเนี่ยเหรียญเนี้ยตีซื้อเท่านี้นะตีซื้อเท่านี้นะตีซื้อเท่านี้ตีขายเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็รู้แล้วพอรู้แล้วก็ส่งมาขายได้เป็นพันเหรียญแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็คือ 1,000 เหรียญ1 บาทตาแผ่นดินนะครับซึ่งไม่ตรงยอยักษ์นะครับ1 บาทตาแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับได้มาแล้วนะครับ 1,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับเหรียญนี้อายุ61 ปีนะครับเพื่อนเนี่ย กำกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยกำในฝ่ามือแบบนี้เลยนะ1 บาทตาแผ่นดินเหรียญใหญ่ๆโบราณโบราณเนี่ยนะไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้ 1,000 เหรียญตอนนี้อยู่ในมือตีเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 เหรียญนะครับอยู่ในมือตีเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆถามว่าซื้อจริงไหมก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอาจจะรู้ว่าตีขายจริงไหมนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตีขายจริง ตีขายจริงละพาราที่เท่าไหร่ อยากรู้ว่าตีขายจริงพาราที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ไปดูคลิปที่1นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ไปดูคลิปที่1ตีปักหมุดให้เพื่อนๆดูแล้วว่าเหรียญนี้ตีขายที่เท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ตีขายที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆต้องไปดูก่อนนะครับว่าขายเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆรับได้นะครับถ้าเพื่อนๆรับได้ก็ขายมาเป็นพันเหรียญแบบนี้ได้นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ส่งมากันแบบนี้เลยนะครับมีกันเป็นตอนนี้เป็นพันๆเหรียญเลยนะครับเป็นพันๆเหรียญเลยนะครับ1 บาทนะครับตาแผ่นดินนะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับ เพื่อนๆอยากรู้พาราที่เท่าไหร่นะครับ1ข้อที่1ก็คือกดติดตามเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูคลิปที่1นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะรู้พาราทันทีนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้พาราทันทีเลยนะครับตอนนี้ก็มี เพื่อนๆหลายท่านนะครับติดต่อกันเข้ามาเพียบเลยนะครับเพียบเลยนะครับโอเคนะครับขออนุญาตเลยนะครับตอนนี้นะครับ ขออนุญาตเลยนะครับตอนนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับตอนนี้เพื่อนๆเข้าไปดูแล้วนะครับเก่งมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับกดติดขั้นที่1กดติดตาม2นะครับเข้าไปดูคลิปที่1นะครับกดติดตามเสร็จเข้าไปดูคลิปที่1นะครับกดติดตามเสร็จเข้าไปดูคลิปที่1นะครับเท่านั้นเองเพื่อนๆก็จะรู้เลยนะครับว่าพาราที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ของหายากนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่านะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเจ้าของได้ ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเจ้าของได้นะครับเพื่อนๆแบบนั้นกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแวบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีภารกิจอีกมากมายนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตทำภารกิจนิดนึงได้เดี๋ยวเรากลับเข้ามาเจอกันอีกแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ